กลับมาเข้าเรื่องได้แล้วเอามานะ
งงกับพี่ตีมากเลย
AF10 แล้วนะครับถ้าน้องปริมมีโอกาสได้ร่วมงาน กับรุ่นพี่
อืม
AF
อืม
สักคนหนึ่งนะฮะอยากจะร่วมงานกับใครและเพราะอะไร
อืม
พี่เนสครับ
นะฮะ เพราะอะไรครับ
เนสนิก
เพราะว่าพี่เขาพี่เนส
เป็นรุ่นที่อะไรนะ
F9
AF9
9
อืม
เพราะว่าน่ารักมาก
อืม
แล้วก็สวย
สวยด้วย
แล้วก็เสียงดี แล้วก็ขาว แล้วก็เซ็กซี่ แล้วก็
ครับช่วยเอา
โอ๊ย
A4 มา A4 มา
ไม่ต้องรีบ
ฮะ ผมว่าเขียนเรื่องความไม่ดีกว่าป่ะ
ก็คือว่าหลายๆอย่าง
ครับ
ค่ะ
ชื่นชอบผลงานเพลงของพี่เนสด้วยหรือเปล่าคะ
ชอบค่ะ
อืมนะแล้วมีไอดอลไหมคะมีไอดอลเป็นของตัวเองไหม
เป็นศิลปิน
ไอดอลเป็นของตัวเองเรียกว่าไอดอลเป็นของตัวเอง
ครับเป็นไอดอลของคนอื่น มีไอดอลของคนอื่นไหมครับ
มีไอดอลไหมมีไอดอลส่วนตัวจะเป็น AF หรือก็ได้
ก็ พี่เนท
ก็เป็นพี่เนสเนี่ยแหละอืมงั้นร้องเพลงอะไรของพี่เนสได้บ้างไหมคะ
เป็นพี่เนสเลย นะฮะ
ว่าแหละ
เออ
ครับ
เหมือนกันนะคะ
รายการนี้ไม่มีเตรียมนะฮะ
ไม่มี
ค่ะ
เรียกว่าสดๆน้องงงกันเลยทีเดียว
ฮะ
หนึ่งสองสาม
อืม
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็น
เอา ผมก็มีอารมณ์ร่วมไงเอาใหม่เอาใหม่ก็ไม่ได้แพนมาที่ผมเมื่อกี้เอาใหม่กรุณาเอาใหม่
โอเค เอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่ดีดีดี
อ่า
หนึ่งสองสาม นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ
โอ้โหนี่ฮะรูปนี้ดีที่สุดนะฮะ
ขอโทษนะคะแฟนพี่ตี